ของมุสลิมตี่อ่อนแอคนอยากคนจนคนผัดสมน,นะครับในสังคมเราแน่นอนนะครับก็มีคนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแรงคนที่ยากจนมีคนร่ำรวยแล้วก็มีคนที่ปานกลางหรือว่าคนที่จนสุดๆก็มีแตกต่างกันไป ความยากจนหรือความร่ำรวยนั้นไม่ได้อยู่ที่การาที่เขาเป็นเป็นคนทำเองนะครับบางคนเนี่ยก็รวยเกิดมาร่ำรวยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเอาล้อให้เขาร่ำรวยมีมรดกก็มีหน้าที่การงาน่วนบางคนเอาล้อให้เกิดมาจนพ่อแม่ไม่มีอะไรขัดสนเขาทำให้จนเือก็เอาล้อให้เขาได้ยากจน อาขัดสนก็มีมากมายในสังคมที่มีความแตกตา่างแต่คนที่ยากจนคนที่อ่อนแอแล้วมีความสำนึกมีความพอใจในสิ่งที่เราได้กำหนดกับเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความดีความระบสริฐของเขาเช่นกันในขณะเดียวกันคนที่ร่ำรวยแต่เขาขลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งกาจมันก็เป็นความ หลงผิดของเขาและด้วยความร่ำรวยความเข้มแข็งของเขาเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะครับถ้าเขาไม่รู้จักใช้ให้ดีมันก็นำไปสู่ความหายนะก,กับเขาได้แต่เขาร่ำรวยและเขามีความนอบนอบ้อมขอบคุณนะลอสุภาโนวาลาไอความดีต่างๆความรวยความเข้มแข็งก็กลับไปหาตัวเขาเช่นกัน อัลลอฮฺสุบฮานุอัตลาได้ตัดไว้ในสุลักกาฟี่ให้เรานั้นมีความอยู่ร่วมพยายามใกล้ชิดกับคนยากคนจนนะครับที่พระองค์ได้ตรัสว่า Was bil nafseka ma alladina y อ d o u n a rabhum bil qadat wa nashi يريدون واجهه ولا تعذئناك ع ن นากะอันุมก็แปลว่าเจ้าจงทำตนให้หนักแน่น พร้อมกับบรรดาผู้ที่เคารพศักากระศรีผู้อวยบาลของเขาทั้งในยามช้าและยามดยนโดยมุ่งหวังต่อพระองค์เจ้าอย่ามองข้ามพวกเขาไปนั่นก็หมายความว่าอาลรถใช้ให้เรานั้นอยู่กับบรรดาคนที่ขอดุอาคนที่อยู่กับอรรถทั้งยามช้าและยามเย็นถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยแต่เขาไม่ลืมที่จะขอบคุณอรรถสุภานุศาลา ุคคลประเภทนี้เราบอกว่าย่ะได้มองข้ามเข้าไปย่ะได้มองผ่านก็คือให้เราไปรักสนิทสนมบุคคลเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่มีหน้ามีตาในสังคมไม่มีเงินทองไม่มีตำแหน่งแต่ว่าเขานั้นอะไรครับเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่กับคำสอนศาสนาก็ให้เราเข้าไปใกล้ชิดหรือมีโอกาสช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือเขา เพราะเขาเนี่ยมันเป็นผู้ที่มีความต้องการอยู่ซึ่งแตกต่างกับคนในสังคมทั่วไปแล้วคนจนจะไม่มีใครไม่มีใครอยากจะคบด้วยไปคบแล้วเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวยืมเงินเราเดี๋ยวมันนู่นเรานี้เรานะก็ไม่อยากจะอบ้าสมมาคมแต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนที่ถูกคนที่หลอกลวงเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นคนรวยนี่แหละครับสนิทสนมไป สนิทสนมมาก็ยืมเงินเอาไว้แล้วก็เบี้ยวไปเพราะาอะไรทำไมถึงให้ล่เะเพราะ่อเขาดูแล้วน่าเชื่อถือแต่งตัวภูมิฐานในสังมีหน้ามีตาในสังคมแต่นั่นแหละตัวดีเลยนะครับยืมเงินยืมทองไปแล้วก็ไปยอมใช้แล้วไปได้จำนวนมากๆเพราะว่าคนเชื่อแต่ครับคุณจนเนี่ยจะยืมับสักร้อยสองร้อย,ยก็ไม่ค่อยจะกล้าแล้วเพราะว่ากลัวจะไม่ให้ แล้วคนก็จะไม่ให้เธอด้วยนะเพราะว่าเห็นเขานั้นเป็นคนยากจนเป็นคนอ่อนแอนั้นเราให้อย่าไปมองข้ามบุคคลประเภทนี้ไปท่านฮาริซะบินวะฮิบินรอเดียลลอฮุอันฮุเดก่าว่าสมียทูตสุลลัลลอฮฺสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมยจ้าพูดท่านบอกว่าฉันได้ยินท่านรอลูลลอสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้พูดว่าแล้วอุคบิรุกุมบิอัลินเจนเน ฉันจะบอกให้ท่านเอาไหมถึงคนที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยจะเป็นคนประเภทใดท่านนพีก็ตอบอว่ากุลดอ่งฟินกุลดั่งฟินมูดดะอาฟินคนอ่อนแอทุกคนหละคนที่นอบน้อมทุกคนอ่อนแอในเช่นนี้อาจจะร่างกายหรืออ่อนแอทั้งด้านสังคมทั้งด้านทรัพย์สินไม่มีพวกก็ดูอ่อนแอหรือคนที่นอบน,อน้อมนะคนเราเนี่ย จะเป็นชาวสวรรค์นบีบอกและอักาาอลกัลลอฮ์อัลอบัริรหูผุ้คนเหล่านี้นะถ้าเขาสาบานต่อรอดเนี่ยเขาก็จะไม่ผิดสาไม่ผิดสาบานนะครับก็คือพวกเขาจะอะไรครับทําทําตามที่เขาได้สาบานแล้วก็นวีก็ถามว่าอะลาอุคบรุกุมบิอาลินนะอาไมฉันจะบอกท่านว่าชาวสวรรค์มันเป็นพวกไหนท่นานนวีก็ตอบกุลูอุตุลิน พวกที่มีแข็งความแข็งกันไดน้อยาบคายเยาวลินพวกที่ขี้เหนียวหวงมุชักวิรินตะกับดบวดใญโอโตผู้ชา,ายก็หยาบคายวดใญโอโตขี้เหนียวหึงหวงไม่ยอมใช้จายและแถมยังตะกับดบก็คือลักษณะของคนดีมีความร่ำรวยและหลงหลงตัวเองก็จะเป็นคนที่อะไรครับ แข่งก็ได้คนรวยเดี๋พูดจ้านี่ไม่ไม่ค่อยสนใจเราเพราะคิดว่าฉันรวยจะฟังไม่ฟังไม่รู้ว่าบางทีพูดผิดก็ก็อมองมองถูกได้เพราะว่าคนจนก็อยากก็ได้ตังค์จากเขาในที่ประชุมในที่อะไรก็แล้วแต่เวลาวันง,งานมาสิดคนรวยมาเนี่ยโอ้โหคนล้อมหน้าล้อมหลังยืนอุ้มกันเป็นแถวเลยในขณะเดียวกันคนจนเขามาเขาก็ให้ร้อยสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าในตังเขามีสองร้อยเขาให้ร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้โหหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเรียกว่าอิหม่านเขาสุดๆแล้วแต่คนก็ไม่อยากที่จะให้การต้อนรับคนจนเท่าไหร่ท่านอับดุลอับบาสซอิบนิซาริสไอดีได้รายงานบอกว่ามรรรจุลุดันนลนบีสัลลัลลอฮุวะลัยวะสัลลัมมีใช้คนหนึ่งได้เดินผ่านท่านนบีไป กอล่ะลีรัจุลินอินดาหูยะลิสินก็มีชายคนหนึ่งที่นั่งท่านอาสุนก็ได้พูดกับคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะนบ,บีก็ถามว่ามาระยูกาฟีฮาาัะท่านคิดยังไงกับชายคนนี้ก็กละ่ละรัจุลุลมินอัชราฟินนัสคนที่นั่งกับท่านนบ,บีก็บอกโอ้ยคนนี้เป็นคนที่มีเกียรติฮะลาอัลลฮิฮาริยุนชายคนนี้นะ สันสา,านต่อเล่าเลยว่าอินเาตะอายุเกี่ยแต่เขาไปขอลูกสาวบ้านไหนเนี่ยเขาก็จะแต่งงานว่าคนชั่วคนชอบนะคนมีเกียรติคนรวยว่าอินเชฟฟาอายุเชฟาแต่เขาไปขอความช่วยเหลือนะเขาจะได้รับความช่วยเหลือยืมเงินสักแสนสองแสนเนี่ยโอ้ยคนยินดีให้เลย ภาาการอสลุลยสัลลัลลฮวอะลัยวะสัลลัมทารสูลก็ไม่ว่าอะไรนิ่งตุมมามัรราจุลุนต่อมาก็มีชายอีกคนหนึ่งปาก้อละละหูรอสลุลอยสัลลัลลฮอะลัยวะสัลลัมทารสูลก็พูดกับเขาว่ามาระยุกะฟีฮะแต่ในชายคนนี้แหละท่านคิดว่าเป็นยังไงปก้อลยรอสูลลละคนที่นั่งด้วยก็อัทารสูลฮะดารจุลุนมินฟุกอัลอิมุสลิมิน คนนี้เลยเป็นคนจนในม่มูคุมูมุสลิมเขาจนอยู่ในกลุ่มนั้นแหละฮะดอะฮาริยุนดินดินะฉันผมขอบอกเลยว่าอ ah ินคอตบาอัลลยุ่งกะถ้าเขาไปขอใครนะไม่มีใครให้หรอกไม่ได้แต่งงานเพราะอะไรมันจนใครจะไปเอาละ่ะอินชาฟะอัลแหละอยนชาฟะเขาไปขอความช่วยเหลือไปยืมเงินใครอะไรเนี่ยไม่มีใครอยากช่วยเหลือหรอก ช่วยไปแล้วมันรู้จะได้คืนหรือเปล่าบอเผือมันเอาไปเลยจะไม่ได้รับการช่วยเหลอือโอเอิงกอ็อลละไลอะไรยะสมาลิกอาลิฮีทักพูดอะไก็มีใครฟังหรอกฟังอะไรคนจนพูดอดไก็ไม่มีน้ำหนักนะทะักสุดตอบไงครับบอกก็ละรอสูลุลลอฮิสลลลัลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทักสุลก็กล่าวว่าฮาดะขายรุนมินมินอินอัรดมิสลาฮาดะ แต่รู้ว่าชายคนนี้คนยากจนคนนี้ดีกว่าอีกคนรวยแบบเนี้ยถึงแม้มันจะเต็มแผ่นด,ดินก็ตามชายคนจนแบบเนี้ยดีกว่านะที่เอาลอสุพานณวัวตลาคือที่เขามีความยำเกรงเขานอบน้อมถ่อมตนเขาไม่โอ้อวดไม่ตะกระ้วแต่ต่างกับคนที่ร่ำรวยเป็นคนที่นับหน้าถือตาแต่ว่าตะกะบ้อห,หรือหลงตัวเอง ไม่ขอบคุณอรรถสุภาณุตาลาก็จะนบ,บีอัไม่ใช่เป็นคนดีถึงแม้ว่าจะมีเต็มแผ่นดินก็ตามคนที่จนแบบนี้ดีกว่านะครับอีกข้อหนึ่งเป็นไงครับท่านอวิสัยดินคุดรีรับดยอลลอฮฺอันหุได้าารายงานจากทัสูนสัลลัลลอฮุวะฮิวะซัลลัมได้กล่าวว,าว่ายะตัจจัดินจันนตุวั์นาร فقال النار فينجباريون فينجبارون والمتكبرون" ที่สวรรค์แลในโกนี้ก็อ้างกันนะครับแรลกก็บอกว่าคนที่ตกในโลกนี่คนที่จะบแบรูนคนที่ใจโตมุตะกับบรูนจองห้องหัวโตว่าก็จะตินจันนะแต่สวรรค์นี่ก็กล่าวว่าคนที่จะเข้าสวรรค์ก็คือฟีดูอัลแฟอินเนส คนที่อ่อนแอก็คือคนยากจนออกมาสะากี้หน่มคนอ่อนแอคนยากจน,น,ออน,น,กจนว็ก็ลหลอหหุบนไปนะหุมาท่านราชบานุวัลนาก็กําหนดระหว่างสวรรค์กับนรกเนี่ยอะไววะอินนักอันญันะแต่จริงเจ้านั้นคือสวรรค์รอฮมาดีเป็นความเมตตาของข้าอารฮามูบิกามินอชาชาอิน อัมนอาชาข้าจะเมตตาตามที่ข้าทรงประสงค์วออินนากันนาตส่วนเจ้าเนี่ยคือนรกอาซาบีเป็นการลงโทษของข้าโออาซิบูบิกะมันอาชาข้าจะลงโทษใครก็ตามที่ข้าทรงประสงค์ด้วยกับเจ้าคือนรกวารีกลัยหุมาอาไลยามิลอูฮา และชั้นสองทั้งนรกทั้งสวรรค์เนี่ยเรา,าบอกว่าเต็มหมดนะทั้งสองจะต้องเต็มนรกก็เต็มสวรรค์ก็เต็มก็แสดงมีคนดีมากมายคนตกรกนรกก็มากมายดังนั้นคนที่ยากจนคนแค้นคนที่ไม่มีหน้าไน่มีตาในสังคมก็อย่าได้ไปเสียใจนะครับว่าเรา,าทําไมถึงให้เราเกิดมายากจนไม่ร่ํารวยทําอะไรก็ ขาดทุนขาดทุนนั่นก็ต้องสบัสดอดทนนะครับขอให้มั่นใจวา่าเราต้องอยู่ได้ด้วยกับอัลลอฮฺสุบานวตาตาลาถึงจะยากจนยังไงเราก็อยู่ได้ผ่านไปวันวันหนึ่งนะไม่นานเราก็จบชีวิตไปคนรวยก็เหมือนกันเขามีความสุขในดุนยาก็ไม่นานผ่านผ่านไปเขาก็จะต้องกลับไปหาอัลลอสุบานวตาตาลา เช่นเดียวกันแต่ทั้งรวยและจนนั้นถ้าเขาอยู่ในอีมานในความศรัทธาต่อรสุภานราลาแล้วก็จะได้เข้าสวรรค์ทั้งคนรวยและจนนะครับคนรวยถ้าไม่ตะก,กร,ร้าโบสเอาความรวยมาช่วยเหลือคนจนเขาก็ได้เข้าสวรรค์คนจนถ้เขาไม่ลืมตัวไม่โวยวายเขาพอใจในสิ่งที่อรร์กำหนดให้เขาก็ได้เข้าสวรรคนน์เ,เ,ใใเ,นนเ,เ,เช่นกันแต่แต่ตหากจนแล้ว ไม่พอใจโทษนู่นโทษนี่แล้วขโมยไปทั่วอย่างนี้ก็เอาไม่ผ่านการทดสอบเขาก็จะต้องตกนรกเหมือนกันนะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้วัสลามลัลัยกุมะราะมุลลาฮ์มะบารกาตุ